สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOMPORN ไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมาย ทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ได้บุญกันเยอะๆนะคะ วันนี้เรามาดู random กันนะคะ ขอให้ไพ่เขาเล่าเรื่องนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ รับแต่พลังงานของตนเอง รับแต่พลังงานบวกนะคะ อย่าเอาคำทำนายไปซีเรียสนะคะ วันนี้ได้ยินเสียงกันชัดไหมเอ่ย สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ ขอบคุณมากมายสำหรับบอกเก๋นะคะว่าเสียงไม่มีขอบคุณจากใจจริง ขออนุญาตนะคะ สองไม้เท้า การมองการไกลเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ ทำงานเป็นทีมได้นะคะ เซ็นสัญญาเอกสาร โอ้ จะมีคนติดต่อสื่อสารมา หรือบางพลังงานก็ติดต่อสื่อสารมาแล้วนะคะ เขาเห็นคุณเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คนที่ โอ้ ราชินีถ้วย สองดาบ อ๋อ จะมีคนมาง้อคุณนะคะเนี่ย ให้ความยุติธรรม กลับมาให้ความยุติธรรม The Magician The Chariot โอ้ คนที่มีประเด็นนะคะ บางพลังงานก็ติดต่อสื่อสารมาแล้วนะคะ พลังงานติดต่อสื่อสารขอนัดเจอนัดคุยพูดคุยกันนะคะ แต่ตอนนี้เขาขอเคลียร์พลังงานของจัดการปัญหาเรื่องงานเรื่องการเขาก่อนนะคะ เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเขาก่อนเรียบร้อย The Chariot คือชาวต่างชาติได้นะคะ ชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ แล้วก็เขายังกอดยึดติดกับคุณอยู่นะคะว่าเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ สองไม้เท้า บางพลังงานวันนี้ติดต่อสื่อสารมาแล้วนะคะ คือขอนัดคุยนัดเจอนะคะ คนที่มีประเด็นจบกันไปนะคะ ถ้าเขาเคลียร์พลังงานเสร็จเขาจะมาแบบกระทันหันนะที่เก๋บอกว่าบางพลังงานจะกลับมาเดือนนี้หรือเดือนหน้านะคะ ถ้าคนที่ติดต่อสื่อสารมานะเขาเห็นคุณเป็นครอบครัวเขาอยากมั่นหมายแต่งงานเลยนะคะ กลับมาครั้งนี้นะคะ คือกลับมาง้อนะคะ บางพลังงานก็จะเริ่มกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ ให้ความยุติธรรมเมื่อก่อน ถ้าเขาไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาค่อนข้างจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ ราชินีถ้วยขยายด้วยหกเหรียญ คือชอบช่วยเหลือผู้คน เขามีบารมี ทำงานก็มีตำแหน่งนะคะ The Chariot มีเสื้อเกราะชาวต่างชาติต่างภาษาหรือประเทศไหนก็ได้นะคะ ไปทำงานต่างประเทศอย่างนี้นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเขาได้ไปรู้ใจเขาแล้วนะคะเขาขาดคุณไม่ได้เขายังยึดติดกับคุณอยู่ เขารวบรวมความกล้าแล้วทีนี้เขา รวมความกล้าความที่ รวบรวมความกล้าเขาก็ได้ ตัดสินใจแล้วมาขอโอกาสอยากได้คุณเป็นคู่ครองนะคะห้าเหรียญ นั่นแหละค่ะนัดเจอกันนะคะเดือนหน้านะคะมาเจอกันพูดคุยกันจะวางแผนว่าจะเอายังไงนะคะ The Magician คือเขาฉลาดเขาเก่งอยู่แล้วนะคะ พูดเก่ง มีลางสังหรณ์หรือ มีสัมผัสที่6อย่างแม่นยำนะคะเขามีทั้งดินน้ำลมไฟยังรู้ฟ้าดินรู้อนาคตเป็นคนที่ฉลาดแต่เทพแห่งการสื่อสารการเจรจาการศึกษาความฉลาดหลักแหลมนะคะ คน เขาค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมีตำแหน่งในวงสังคมเขานะคะ เขาจิตใจดีมีเมตตามีแต่คนรักเขาชอบเขานะคะเขาอยากได้คุณเป็นครอบครัวถึงขั้นอยู่กันจนแก่จนเฒ่าได้กันจน อยู่ด้วยกันจน เนี่ยค่ะ เขาวาดแผนกลับมาครั้งนี้นะคะเขาจะมีสิ่งของอะไรดีๆให้คุณนะคะช่วงนี้นะคะ บางพลังงานติดต่อสื่อสารมาแล้วนะคะคุณนัดเจอกันแล้วนะคะคือเดือนหน้านี้ค่ะนัดเจอกันเขาจะไปเคลียร์พลังงาน ที่เขายังคาราคาซังเมื่อก่อนนี่แหละทั้งเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรของเขาก็ได้นะคะคือ เขาได้ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วนะคะว่าเขาจะกลับมานะคะ <coughs> ขอโทษนะคะหลาน เลี้ยงหลาน ขออภัย คือ The Chariot เขาชอบเอาชนะนะคะเมื่อก่อนเขาค่อนข้างจะ มีอีโก้แล้วก็ ค่อนข้างจะมั่นใจในตนเองเพราะหน้าที่การงานเขาไม่เคยยอมใครกับคุณเขายอมได้ทุกอย่างนะคะ เขาคิดดีแล้วนะคะเขายิ่งอยากได้คุณเพราะคุณมีค่ายิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณหวงตัวเขายิ่งอยากได้ พลังงานของเขานะคะ เขาไม่เคยเจอกับผู้หญิงผู้ชายเหมือนกับคุณนะคะคือว่าคุณยิ่งหวงตัวยิ่งเล่นตัว คุณเขาก็ยิ่งอยากได้คุณเขาต้องการคุณมากนะคะ คือ เขาต้องการคุณ แบบ อยู่ด้วยกันจน ตื่นเช้ามาก็อยากเห็นคุณอยู่ข้างข้างกายเขาน่ะข้างเตียงเดียวกันนะคะคือถ้ายิ่งคุณมี18บวกก็เขายิ่งเสพติดคือยังกอดรัดเกิดอาการหึงหวงกลัวคุณไปมีคนใหม่ เพราะคุณเป็นที่ตลาดที่ต้องการของตลาดนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณเดี๋ยวนี้รู้คุณหันมารักตนเอง เห็นคุณค่าของตนเองนั่นแหละค่ะเขายิ่งมีพลังคุณยิ่งมีพลังดึงดูดเขาให้เขากลับมานะคะเขารอไม่ไหวแล้วนะเขาติดต่อสื่อสารมาแล้วนะคะบางพลังงานนะคะ แล้วเขาก็ขอมาเคลียร์ว่า จะทำยังไงให้คุณถือไพ่เหนือเขานะคะ เพราะว่าคุณเงียบนิ่งแล้วก็มีแต่คนอยากได้คุณละค่ะ แต่เขากลัวเสียคุณไปเขากลับมา เดือนหน้านี้แหละค่ะ แล้วคุณจะตกลงเคลียร์กันได้นะคะว่าคุณจะเอายังไง เขาอยากมั่นหมายกับคุณเลยนะคะ ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานทีหลังนะคะ เขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะ เขากลัว ถ้าสมมุติว่าเขา คนอื่นเข้ามาแทนที่คุณ คือ นั่นแหละค่ะ เขาจะไม่มีโอกาสได้กลับมาหาคุณตลอดชีวิตเลยนะคะ นั่นแหละค่ะก็พลังงานวันนี้ก็ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ